พื้นที่ของบ้านโปร่งสามัคคีนะครับ ช่วงนี้ ตำบลโคกจานอุทุมพรพิสัย จังหวัดศรีสะเกษ วันนี้วันที่ 24 ตุลาคม 2564 นะครับ
สวัสดีครับพบกับผมนิคมออนทัวร์นะครับตอนนี้ผมอยู่ที่เส้นทางอุทุมพรปรางค์กู่นะครับ มาจากตำบลโคกจานนะครับข้างหน้าเรา เพื่อจะไปปรางค์กู่นะครับข้างหลังผม มาพามาดูน้ำนะครับนี่คือน้ำท่วมนะครับนี่ครับเยอะเลย โอ้ท่วมนาข้าวหมดนะครับ ฝั่งนี้มันมาเป็นระยะทาง พอสมควรอยู่นะครับที่ผมขับรถผ่านมา นี่คือไปปรางค์กู่นะครับเส้นนี้ แต่ฝั่งนี้เป็นนาข้าวนะครับ ฝั่งนี้คือทะเล น้ำนะครับที่ว่ามันเยอะจริงๆครับนี่มองสุดลูกหูลูกตาเลยฝั่งนี้ เดี๋ยวซูมไปครับ นู่นนะครับ มีน้ำทั้งนั้นเลย โอ้กินพื้นที่มา เยอะเลยนะครับ โอ้น่าจะลดก็ใช้เวลาน่าจะหลายสัปดาห์อยู่นะครับนี้ ครับเป็นบรรยากาศช่วงเช้าๆนะครับประมาณ 7 โมงกว่าๆก็ได้มีโอกาสได้ผ่านมานะครับคือถนนต้นตาลนั่นแหละครับแต่ว่า ได้ผ่านมาดูน้ำที่นี่ก็ถือว่า เก็บมาฝากท่านผู้ชมนะครับสำหรับพี่น้องอำเภออุทุมพรพิสัยนะครับที่ได้ดูคลิปนี้นะครับว่าน้ำปีนี้ก็เยอะนะครับ เยอะจริงๆนี่คือนาข้าวข้าวก็กำลังจะออกรวงนะครับ แต่ฝั่งนี้ไม่ได้รับความเสียหายเท่าไหร่แต่ฝั่งนี้นี่เยอะเลย นะครับถนนต้นตาล ถ้าเราไปทางนี้ก็นู่นแหละครับ บ้านทุ่งชัย ก้านเหลืองนู่นแหละครับ อุทุมพรพิสัยนะครับ
ตรงนี้ก็อยู่ตรงช่วงพื้นที่ของบ้านโปร่งสามัคคีนะครับ ตำบลโคกจานอำเภออุทุมพรพิสัยจังหวัดศรีสะเกษเดี๋ยวผมจะเลื่อนรถไปอีกสักประมาณ500 เมตรนะครับเพื่อไปดู ระดับน้ำนะครับนี่น้ำเยอะจริงๆนะครับ พื้นที่ตรงนี้ก็อยู่ใกล้ลำห้วยนะครับลำห้วยวะทำให้น้ำห้วยหนุนขึ้นมาแล้วก็ทำให้น้ำท่วมแบบนี้นะครับ
เป็นช่วงร้านกาแฟนะครับชื่อดังย่านนี้นะครับนี่ตอนนี้ปริมาณน้ำก็เยอะนะครับตรงนี้ช่วงนี้ นะครับ นี่ครับผมเลยมาอีกนิดนึงเมื่อกี้นะครับก็มา เก็บบรรยากาศอีกที่หนึ่งนะครับเลยมาประมาณสัก เกือบ1 กิโลนะครับนี่ กินวงกว้างอยู่ ถือว่าน้ำมากินวงกว้างอยู่ ร้านกาแฟ
ก็ยังเช้าอยู่นะครับร้านกาแฟก็ยังไม่เปิด
ปริมาณน้ำเยอะนะครับผม
ร้านกาแฟบ้านโปร่งสามัคคีนะครับข้างในท่วมลานจอดรถไปแล้วนะครับ มวลน้ำก็มาเป็นบางปีนะครับไม่ได้มาทุกปีนะครับ นี่ข้าวต้นข้าวน่าจะ โดนน้ำท่วมน่าจะเน่าหมดนะครับสำหรับต้นข้าวในพื้นที่ตรงนี้นะครับ ต้นข้าวก็โดนน้ำท่วมประมาณสัปดาห์กว่าๆแล้วนะครับเนี่ยน้ำที่ เข้ามานะครับท่วมนาหมดเลย น่าจะเน่าหมดนะครับต้นข้าวกำลังออกรวงพอดีนะครับช่วงนี้ น่าเสียดายนะครับปีนี้ ครับเราเลยเข้ามาในหมู่บ้าน โปร่งสามัคคีแล้วนะครับตอนนี้ ปริมาณน้ำช่วงเช้าประมาณ6 โมงกว่าๆนี้น้ำเยอะกว่านี้นะครับนี่ก็คือลดลงนี่ผม อยู่ตรงนี้ประมาณ7 โมงครึ่งนะครับขากลับ น้ำก็ลดลงบ้างแล้วนะครับ เพราะว่าน้ำห้วยมันหนุนมานะครับที่น้ำมันเยอะ ถ้าฝนไม่ตกก็น่าจะดีขึ้นเรื่อยๆนะครับกลัวฝนมาซ้ำ ก็ยังไม่ไว้ใจนะครับวันนี้ก็ ช่วงนี้ก็ปลายเดือนตุลาแล้วนะครับ ถือว่าเป็นพื้นที่ลุ่มของอำเภออุทุมพรพิสัยเลยนะครับ หมู่บ้านนี้นะครับ ตอนที่มานี่โหไหลเข้า ในตัวบ้านของชาวบ้านเลยนะครับที่อยู่ริมถนน ครับ ก็มีป้ายจราจรบอกนะครับ ในชะลอ ค่อยๆชะลอไปเรื่อยๆนะครับเพราะว่ากลัวน้ำ กระเซ็นนะครับ ใส่ผู้สัญจรนี่นะครับสวนชาวบ้าน น้ำก็ไหลเข้ามาในพื้นที่นะครับของหมู่บ้านนะครับ นี่นะครับสี่แยกบ้านโปร่งสามัคคี ชาวบ้านสัญจร สี่แยกตรงนี้ถ้าฝั่งขวามือก็คือไปอำเภอวังหินนะครับ ครับวันนี้ก็ถือว่าได้เดินทางมาเจอ เส้นทางของน้ำท่วมนะครับก็ขอเป็นกำลังใจให้กับ พี่น้องที่ได้รับผลกระทบจากเหตุการณ์ครั้งนี้ด้วยนะครับผมขอบคุณที่รับชมนะครับพบกันในคลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับ